สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะพูดถึงเรื่องการฟื้นฟูกิจการนะครับสำหรับการบินไทยนะฮะ การบินไทยรักคุณเท่าฟ้านะฮะก็เป็นบริษัทมหาชนนะครับที่มีหนี้ เยอะมากนะครับเกือบ 200,000 ล้านนะครับแล้วก็มีกระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับ แล้วก็มีเจ้าหนี้เยอะแยะไปหมดนะครับรวมๆแล้วก็เกือบ 200,000 ล้านนะครับแล้วก็ขอฟื้นฟูกิจการนะครับยื่นขอฟื้นฟูกิจการกับศาลล้มละลายกลางนะครับแล้วศาลก็ให้รับฟื้นฟูกิจการแต่ว่า จะผ่านไม่ผ่านแผน นะครับ ก็ต้องดูอีกทีนะต้องลุ้นกันเดือนหน้านี่นะฮะว่าแผนจะผ่านหรือเปล่าถ้าแผนไม่ผ่านการบินไทยล้มละลายนะครับ นะแต่ว่าถ้าแผนผ่านนะก็ไม่ได้แปลว่า จะมีความเชื่อมั่นและมั่นใจได้ว่าแผนผ่านแล้วจะทำไปได้ตามแผนหรือเปล่านะเพราะว่าธุรกิจการบินตอนนี้มันก็กำลังย่ำแย่นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะอีกนานแค่ไหนถึงจะฟื้นไปแบบเหมือนเดิมนะถึงจะฟื้นไปแบบเหมือนเดิม อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้นะครับไม่มีโควิดการบินไทยก็แย่มาตั้งนานแล้วนะครับไม่ใช่การบินไทยแย่เพราะโควิดนะการบินไทยแย่มานานแล้วนะก็ยังไม่แน่ใจว่าจะกลับไปได้หรือเปล่านะครับคือจะทำได้ตามแผนหรือเปล่าเหมือนกับ พวกเราท่านๆทั้งหลายเนี่ยนะครับที่มีหนี้นะครับแล้วก็ไปเจรจาแก้ไขปรับโครงสร้างหนี้สุดท้ายก็ยังไปไม่ได้อยู่ดีนะครับไม่ได้บอกว่าเราปรับโครงสร้างหนี้กับธนาคารได้แล้ว แล้วมันจะจบนะเพราะถ้าเราทำตามแผนที่เราสัญญาเขาไว้ไม่ได้นะก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีนะครับเพราะว่าการปรับโครงสร้างหนี้ก็คือการเริ่มต้นกันใหม่กับเจ้าหนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าการบินไทยเนี่ยนะครับเขามีการปรับโครงสร้างหนี้หรือเขาเรียกว่ายื่นแผนฟื้นฟูกิจการของเขาเนี่ยกับเจ้าหนี้อย่างไรนะครับ เราในฐานะรายย่อยก็จะได้รู้ว่าเราจะเอามาเราฟังแล้วเอามาปรับใช้อะไรกับเราได้บ้างหรือเปล่าแต่ว่าผมกำลังจะบอกว่า รายใหญ่กับรายย่อยไม่เหมือนกันนะครับเจ้าหนี้มันจะเกรงใจรายใหญ่มากกว่ารายย่อยเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ลองฟังกันดูนะครับ ข้อมูลวันนี้ผมเอามาจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับขออนุญาตอ่านเลยแล้วกัน นะเขาพาดหัวข่าวไว้ว่านะฮะ การบินไทยนะฮะกล่อมเจ้าหนี้โหวตนะดึงสหกรณ์แล้วก็แบงก์แปลงหนี้เป็นทุนนะครับ การบินไทยนะครับจัดทีมแบ่งสายเคลียร์เจ้าหนี้นะครับเผย2กลุ่มตัวแปรสำคัญนะก็คือเจ้าหนี้หุ้นกู้ 7.1 หมื่นล้านนะครับแล้วก็เจ้าหนี้ธนาคาร 2.9 หมื่นล้านนะครับ แบงก์กรุงเทพเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่เป็นโต้โผใหญ่นะครับ แล้วก็คุณชาญศิลป์เนี่ยนะครับเป็นผู้ดูแลเนี่ยนะครับของการบินไทยเนี่ยเขาบอกว่า แจงนะครับเป็นแผนฟื้นฟูดีที่สุดสำหรับเจ้าหนี้ ไม่มี haircut คือไม่มีการลดต้นเลยนะ ไม่น่าเชื่อนะว่าไม่มีการลดต้นนะครับลดแต่ดอกนะแล้วก็คือเขาบอกว่าแผนฟื้นฟูเนี่ยเป็นแผนฟื้นฟูที่ดีสุดสำหรับเจ้าหนี้นะเพราะไม่มีการ haircut ไม่มีการลดต้น นะครับ แต่ว่ายืดหนี้ไป 10-12 ปีนะครับ option นะคือแบงก์จะแปลงหนี้เป็นทุน 50% นะรอคลังและแบงก์เคาะว่าจะใส่เงินเพิ่มอีก 50,000 ล้านหรือเปล่านะครับลุ้นประชุมเจ้าหนี้ 12 พฤษภานี้ชี้กรณีแผนไม่ผ่านต้องล้มละลายนะเจ้าหนี้จะได้เงินคืนแค่ 13% นะครับ ลองลุ้นกันดูนะ 12 พฤษภานี้ ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับนะเริ่มกันเลยนะเขาบอกว่าแบ่งทีมเดินสายกล่อมเจ้าหนี้นะครับคุณชันศิลป์เนี่ยบอกว่า แผนฟื้นฟูกิจการที่ยื่นต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์นะครับเมื่อวันที่2มีนาที่ผ่านมาเนี่ย ถือเป็นแผนที่ลงตัวนะและเป็นผลดีกับทุกฝ่าย ทั้งเจ้าหนี้และผู้ถือหุ้นนะครับเนื่องจากใช้วิธียืดหนี้เงินต้นระยะยาว โดยไม่มีการตัดลดหนี้เลยหรือว่า haircut นะขอ haircut แค่ดอกเบี้ยนะรวมทั้งยังมี option ให้เจ้าหนี้แปลงหนี้เป็นทุนได้ด้วย ซึ่งเชื่อว่านะครับในวันที่12พฤษภาเนี่ยเจ้าหนี้ส่วนใหญ่จะโหวตผ่านแผนฟื้นฟูนะครับ การโหวตผ่านแผนฟื้นฟูมี2เงื่อนไขคือ1ต้องมีเจ้าหนี้กลุ่มหนึ่งเห็นด้วย2ใน3ซึ่งในประเด็นนี้ไม่น่าเป็นห่วงเนื่องจากทางฝ่ายบริหารเดินสายล็อบบี้ไว้เรียบร้อยนะเดินสายเจรจาสร้างความเข้าใจอย่างต่อเนื่องและมีสัญญาณที่ดีนะครับเพราะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการปล่อยให้ล้มละลายนะครับ และ2ในการประชุมเจ้าหนี้วันที่12พฤษภานี้ต้องมีเสียงโหวตเห็นชอบตามแผนมากกว่า 50% นะครับ เขาบอกว่าเราเนี่ยนะฮะคือผู้บริหารของการบินไทยเนี่ย ได้แบ่งทีมเจรจาเจ้าหนี้นะอย่างกลุ่มเจ้าหนี้สถาบันการเงินก็จะมีคุณบุญทักษ์นะครับเป็นหัวหน้าทีมคุณบุญทักษ์นี่ก็มาจากทหารไทยนะครับมาจากทหารไทยเดิมนะแล้วก็คุณจักกฤษเนี่ยดูแลเจ้าหนี้ในส่วนของราชการและประสานงานกับกระทรวงการคลังนะครับ แล้วก็คุณปิยสวัสดิ์นี่อดีตเขาเรียกว่าดีการบินไทยเนี่ยนะครับ ก็เจรจากับเจ้าหนี้ธนาคารนะครับส่วนตัวผมก็คือคุณชันศิลป์เนี่ยเจรจากลุ่มเจ้าหนี้หุ้นกู้นะโดยเจ้าหนี้ทั้งหมดแบ่งเป็น36กลุ่ม กลุ่มที่เจรจาค่อนข้างยากก็คือกลุ่มธนาคารนะมูลหนี้ประมาณ 29,000 ล้านนะส่วนใหญ่เป็นแบงก์กรุงเทพไม่ใช่ส่วนใหญ่เป็นแบงก์เอกชนแต่ผมก็เลยบอกว่าแบงก์กรุงเทพเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่อยู่ประมาณ 9,000 ล้านนะครับ เป็นน้ำหนักที่ไม่ได้มากนะเท่ากับกลุ่มเจ้าหนี้หุ้นกู้ที่มีมูลหนี้รวมกัน 71,000 ล้านนะเจ้าหนี้หุ้นกู้นี่เยอะมากนะ 71,000 ล้านเกือบแสนล้าน นะเจ้าหนี้หุ้นกู้ 70,000 ล้านนี่ส่วนใหญ่คนที่มาซื้อหุ้นกู้คือใครรู้ปะ สหกรณ์ทั้งหลายนะลองดูนะพวกคุณมีหุ้นในสหกรณ์ของคุณมาเป็นเจ้าหนี้การบินไทยอยู่หรือเปล่านะต้องรอลุ้นดูนะว่าถ้าเป็นเจ้าหนี้การบินไทยคุณก็ จะเป็นไงเปล่าไม่รู้สหกรณ์คุณนะลองไปเช็คกันดูแล้วกัน นะเขาบอกว่าถ้าแผนฟื้นฟูไม่ผ่านเนี่ยล้มละลายนะครับ แบงค์ได้แค่ 13% นะครับของมูลหนี้ที่จ่ายไปที่เป็นอยู่นะคุณชาสินบอกว่าในการทำแผนฟื้นฟูมี2มุมมองนะคือถ้าแผนมีการ haircut หนี้หรือลดหนี้มากเจ้าหนี้ก็จะไม่โหวตให้นะส่วนอีกมุมนึงถ้า haircut น้อยภาระหนี้การบินไทยก็ยังอยู่เยอะ ก็จะทำให้โอกาสฟื้นฟูกิจการกลับมาเป็นไปได้ค่อนข้างยาก ดังนั้นวิธีการที่ออกมาก็คือจะ haircut ดอกเบี้ยทั้งหมด และยืดหนี้ออกไปให้ยาวที่สุดเท่าที่จะยาวได้นะซึ่งส่งผลการ ยืดจ่ายหนี้ก็ทำให้การคิด NPV หรือ Net Present Value เนี่ยที่เจ้าหนี้จะได้คืนอยู่ที่ประมาณ 50-60% เดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้ฟังนะ สำหรับกลุ่มเจ้าหนี้ที่ไม่มีหลักประกันพวกหุ้นกู้หรือแบงค์ที่ไม่มีหลักประกันเนี่ยถ้าแผนฟื้นฟูไม่ผ่านเนี่ยก็ต้องเข้าสู่กระบวนการล้มละลายนะเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ขายทรัพย์สินมาจ่ายคืนเจ้าหนี้ก็จะได้ไม่เกิน 13% ของมูลหนี้ และต้องใช้เวลาประมาณ 4-5 ปีกว่าจะขายทรัพย์สินได้นะก็คือผู้ง่ายขู่เจ้าหนี้เลยนะ <laughs> ถ้าไม่ผ่านแผนก็มึงปล่อยมา100 บาทมึงเอาไป13 บาทนะแล้วไม่รู้จะได้เงินก่อนหรือเปล่านะเพราะว่าต้องเอา ทรัพย์สินไปขายนะครับต้องรอ นะทีนี้ว่า แผนของการบินไทยเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาจะแทบจะ haircut ไม่ได้เลยนะเพราะว่าถ้า haircut เจ้าหนี้มันก็ไม่โหวตให้นะมันก็ไม่ผ่านแต่ถ้าก็ขู่ว่าถ้าไม่ผ่านมึงก็เอาไปแค่ 13% นะล้มละลายมันก็ขู่กันไปขู่กันมานะครับ แต่ว่า ถ้า haircut น้อยนะครับ หนี้มันก็ยังเยอะอยู่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคือแต่ว่าโดยสรุปนี้ก็คือว่าจะ haircut หนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นลดเงินลดดอกเบี้ยนะเงินต้นแทบไม่ลดนะครับแล้วก็ขยายระยะเวลาออกไปนะครับแล้วก็บอกว่าแผนที่เขาทำเนี่ยนะครับที่จะชำระหนี้เนี่ย นะ ถ้าคิดเป็น NPV คือ Net Present Value แล้วอยู่เนี่ยเจ้าหนี้มันจะได้เงินประมาณ 50-60% นะอันนี้งงไหมเดี๋ยวผมอธิบายฟังเวลาผมเจรจาหนี้เนี่ยผมจะใช้เป็น Net Present Value ไป present ธนาคารนี่แหละแต่พวกคุณอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเอาเป็นว่าหลักการง่ายๆก็คือว่า สมมุติว่าเราเป็นหนี้แบงก์อยู่นะครับ1 ล้านบาทนะบวกดอกเบี้ยอะไรเข้าไปแล้วนะสมมุติ เป็นหนี้แบงก์อยู่ล้านนึงบวกดอกเบี้ยเข้าไป 400,000 นะครับ คุณทำแผนชำระหนี้กับธนาคารนะปรากฏว่าแผนชำระหนี้ที่คุณเสนอไปเนี่ยนะมันคิดเป็น NPV หรือ Net Present Value แล้วเนี่ยได้แค่ประมาณ 60% ความหมายคือ กว่าธนาคารจะได้เงินครบตามแผนของคุณเนี่ยถ้าเทียบกับณตอนเนี้ย มันจะได้เงินมาแค่ประมาณ 50-60% นะมันจะคุ้มหรือเปล่า อาจจะคุ้มก็ได้ถ้าแผนมันไม่ยาว นะถ้าแผนยาวๆอาจจะไม่คุ้มนะเอาเป็นว่า ไม่เข้าใจก็ฟังไว้เป็นความรู้เฉยๆกันแล้วกันเอาเป็นว่าเวลาเราเจรจาหนี้เนี่ยนะครับเขาจะดูที่ NPV ด้วยคือ Net Present Value นะครับถ้าเกิดเป็นพวกที่เป็น FA ด้วยกันจะเข้าใจนะแต่ว่าถ้าไม่ใช่ FA อาจจะไม่เข้าใจทุกอย่างง่ายๆก็ได้ว่าสมมติว่าผมเป็นหนี้คุณแล้วผมจะต้องบอกว่าเฮ้ยผมจะขอผ่อนคุณ7 ปีนะกว่าจะหมดหนี้ นะครับเราก็มาดูว่าไอ้7ปีที่ผมจะผ่อนเนี่ยเราเอามาทำเป็นไอ้สูตรเป็น NPV คือ Net Present Value เนี่ยปรากฏว่า คุณบอกว่าถ้าสูตรนี้กว่าจะครบ7ปีเนี่ย นะครับ7ปี10ปีเนี่ยเมื่อกี้7ปีหรือ10ปีไม่แน่ใจแล้วพูดแล้วเบลอนะเอาว่าขอผ่อนไป7ปี10ปีเนี่ยนะครับกว่าจะถึงตรงนั้นเนี่ย เมื่อเทียบกับมูลค่าปัจจุบันเนี่ย ผมจะได้เงินคืนแค่ประมาณ 60% จะคุ้มไหมต้องรอมันอีก7ปี10ปีกว่าจะได้เงินคืน 60% แต่ถ้าได้เงินมันตอนนี้เลย 60% ของที่มันเป็นหนี้เราเราอาจจะรับก็ได้นี่นะคืออย่างนี้นะนี่คือเทคนิคในการถ้าเกิดเราจะเจรจา haircut นะ ประมาณนี้นะครับพอเข้าใจนะถ้าเรารอมันไปจนครบเราได้เงินครบจริงแต่รออีก7ปี10ปีแต่ถ้าณวันนี้เราได้ 60% ของที่เราต้องรอ เอาตรงนี้ดีกว่าคุ้มไหม นี่คือ NPV นะครับนี่คือแผนของการบินไทยคร่าวๆนะจะไม่มีการ haircut ต้นนะครับจะ haircut แต่ดอกนะครับแล้วก็ยืดระยะเวลาออกไป นะครับแล้วก็ทำตารางผ่อนให้เขาดูนะจริงๆตรงนี้นะครับ FA เก็บค่าที่ปรึกษาหรือว่าถ้าเป็นทำผู้ทำแผนเป็นหลายร้อยล้านเลยมั้ง นะครับ ถ้าเกิดแผนง่ายๆแค่นี้มันจ้างบริษัทผมก็ได้นะ <laughs> ผมว่ามันไม่น่าจะยากเลยนะ อ่ะต่อมานะครับ เขาบอกว่าอาจจะต้องใส่เงินใหม่เพิ่มอีก 50,000 ล้านนะครับ จากความพยายามในการทำแผนและการเดินสายสร้างความเข้าใจกับกลุ่มเจ้าหนี้เนี่ยครับพบว่ามีสัญญาณที่ดีนะขณะที่รัฐบาลก็ยังมองว่าการบินไทยมีความสำคัญกับประเทศและกระทรวงการคลังในฐานะเจ้าหนี้ค้ำประกันในส่วนของเครื่องบินราว 13,000 ล้าน และเป็นผู้ถือหุ้นทางตรงและทางอ้อมอีกประมาณ 60% นะ ในส่วนของการใส่เงินเข้าไปใหม่เนี่ยเพื่อที่จะสามารถเดินตามแผนฟื้นฟูได้นั้นเนี่ยคณะที่ปรึกษาการเงินหรือเรียกว่า FA เนี่ยกำลังเจรจานะฮะซึ่งอาจมีทั้งเงินกู้เพิ่มทุนนะครับมีทั้งเงินกู้แล้วก็ทั้งเพิ่มทุนนะครับโดยในแผนฟื้นฟูเนี่ยได้ระบุไว้ชัดเจนว่าเจ้าหนี้รายเดิมหรือผู้ถือหุ้นรายเดิมเนี่ยต้องใส่เงินสนับสนุนราว รวมๆกันนะฮะ 50,000 ล้านนะแบ่งเป็นเจ้าหนี้สถาบันการเงิน 25,000 ล้าน และกระทรวงการคลังอีก 25,000 ล้านนะส่วนจะใส่มาในรูปแบบใดนั้นอยู่ในระหว่างการเจรจา ในส่วนของกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับ อยู่ในกระบวนการพิจารณารูปแบบการใส่เงินจะให้รอกระทรวงการคลังหรือกองทุนวายุภักษ์เข้ามาหรือจะเป็นการค้ำประกันเงินกู้ยังต้องรอการพิจารณานะครับการฟื้นฟูการบินไทยจำเป็นต้องใส่เงินใหม่เข้ามาเพราะการกลับมาทำการบินใหม่ต้องใช้เงินจำนวนมากสำหรับการบำรุงรักษาเครื่องบินที่จอดทิ้งไว้นานๆนะครับและส่วนงานต่างๆนะแต่จำนวนเงินที่จะใส่ลงมา 50,000 ล้านเนี่ยไม่ได้มาแค่ครั้งเดียว จะทยอยเข้ามานะครับ เพื่อมาช่วยในการฟื้นฟูกิจการและทำให้การบินไทยกลับมามีความสามารถในการจ่ายหนี้ ในอีก 4-5 ปีข้างหน้านะครับ ก็ฟังแล้วก็ ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายเลยนะครับที่ คือแผนอาจจะผ่านนะแต่ว่าจะทำตามแผนได้จริงๆหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ นะครับ ทีนี้เขาบอกว่ากลุ่มสหกรณ์เนี่ยเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มเจ้าหนี้รายใหญ่นะครับเพราะว่ากลุ่มสหกรณ์เนี่ยลงทุนในหุ้นกู้ของการบินไทยค่อนข้างเยอะผมถึงเคยเตือนเพื่อนๆหลายๆคนนะว่า หุ้นกู้อะ อย่าไปเล่นเลยอย่าไปซื้อเลยมันไม่มีหลักประกันหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์อย่างเงี้ยนะเนี่ยเป็นตัวอย่างนะฮะสหกรณ์เนี่ยซื้อหุ้นกู้การบินไทยไป 71,000 ล้านเนี่ย แล้วเป็นยังไงเนี่ยเขามานั่งลุ้นนะครับ นะต้องมานั่งลุ้นกันแบบนี้ อ่ะนะเดี๋ยวดูกันต่อนะ กลุ่มสหกรณ์เนี่ยนะครับเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่นะเขาบอกว่า ตอนนี้นะครับเดินสายนะฮะเขาเดินสายกล่อมสหกรณ์ให้แปลงหนี้เป็นทุนนะครับคุณชายเอี่ยมสิรินะฮะรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายการเงิน และบัญชีเนี่ยของการบินไทยบอกว่า มูลหนี้ของการบินไทยนะครับภายใต้การฟื้นฟูมีวงเงินประมาณ 1.8 ถึง 1.9 แสนล้านนะเกือบ2แสนล้าน โดยกลุ่มเจ้าหนี้มีตัวแปรสำคัญในขณะนี้ก็คือ ในส่วนของสหกรณ์ออมทรัพย์รวมๆทั้งประเทศเนี่ยประมาณ80แห่งนะ ซึ่งเป็นเจ้าหนี้หุ้นกู้อยู่ประมาณ 7.1 หมื่นล้านนะครับคิดเป็นประมาณ 40% ของมูลหนี้ตามแผนฟื้นฟู ถือว่าเป็นกลุ่มเจ้าหนี้ที่มีเสียงโหวตสูง อีกกลุ่มก็คือเจ้าหนี้สถาบันการเงินประมาณ 2.9 หมื่นล้านซึ่งแม้วงเงินไม่เยอะแต่ถือว่าเป็นกลุ่มสำคัญซึ่งเจ้าหนี้ใหญ่ของกลุ่มแบงก์ก็คือธนาคารกรุงเทพมีมูลหนี้กว่า 9,000 ล้านแล้วก็รองลงมาก็คือธนาคารกรุงไทยประมาณ 7,000 กว่าล้านนะครับหลังจากนั้นก็จะมี Exim Bank แล้วก็แบงก์ออมสินนะครับ ต้องบอกว่านะครับแผนฟื้นฟูการบินไทยเนี่ยถือว่าเป็นแผนที่ดีที่สุดสำหรับเจ้าหนี้นะฮะเพราะไม่มีการ haircut ปรับลดเงินต้นมีแต่ปรับลดดอกเบี้ยและยืดการชำระหนี้นะครับ คือโอ้เป็นแผนที่เจ้าหนี้ยิ้มเลยนะเจ้าหนี้ยิ้มเลย เพราะว่าไม่มี haircut อ่ะ นะโดยในส่วนของแบงก์เนี่ยจะยืดหนี้ออกไปประมาณ 10-12 ปีพร้อม option นะที่สามารถที่จะให้แปลงหนี้ได้ 50% เป็นทุนนะ ซึ่งถ้าแบงก์เลือกที่จะแปลงหนี้เป็นทุนเนี่ยก็จะได้สิทธิ์รับชำระหนี้ได้เร็วขึ้น ส่วนกลุ่มสหกรณ์ออมทรัพย์เจ้าหนี้หุ้นกู้เนี่ยตามแผนจะขอยืดการชำระหนี้ออกไปอีก6ปีหลังจากหุ้นกู้แต่ละรุ่นครบกำหนดแต่จะไม่เกิน14ปีนะครับ หลังแผนฟื้นฟูผ่านความเห็นชอบของเจ้าหนี้นอกจากนี้ในแผนก็มีเสนอทางเลือกให้สหกรณ์ออมทรัพย์แปลงหนี้เป็นทุนในสัดส่วน 10% 20% และ 30% ตามลำดับนะครับ ก็บางคนก็บอกว่าแม่งไม่น่าจะได้คืนแล้วเอาเป็นร่วมทุนเอาหนี้ไปเป็นทุนเลยแล้วกันแปลงหนี้เป็นทุนก็คือ เป็นผู้ถือหุ้นไปเลยนะครับไม่ต้องเป็นหนี้กันแล้วนะเอาหนี้เป็นกลายเป็นทุนนะ ก็มีสัดส่วนผู้ถือหุ้นไปเลยแล้วก็ต้องไปรอลุ้นว่าการบินไทยจะกลับมาได้แล้วก็ไปรอรับเงินปันผลเอาตอนนั้นละกันแล้วก็ไปขายหุ้นในตลาดเอาทีหลังนะครับเพราะการบินไทยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์อยู่แล้วแต่ผมไม่แน่ใจว่าหลังจากที่เข้าฟื้นฟูกิจการยังอยู่ในตลาดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่แน่ใจ นะ สุดท้ายเนี่ยคุณชายเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเนื่องจากแผนฟื้นฟูเนี่ยไม่มีการ haircut หนี้ทำให้การแปลงหนี้เป็นทุนเนี่ยจะเป็นกลไกช่วยลดภาระหนี้และเท่ากับว่ากลุ่มสหกรณ์ออมทรัพย์และกลุ่มสถาบันการเงินจะเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นในบ้านหลังใหม่ของการบินไทยแหมพูดซะดูดีเลยนะ ก็เป็นการซื้ออนาคตนะเมื่อการบินไทยฟื้นฟูสำเร็จโดยตามแผนจะกลับมาเริ่มชำระหนี้ในช่วงครึ่งหลังของปี65หรือพักหนี้3ปีนะครับโดยกลุ่มแรกจะมีการทยอยชำระหนี้คือเจ้าหนี้การค้ามูลหนี้ประมาณ 20,000 ล้าน บังเอิญผมก็มีลูกค้าอยู่ท่านหนึ่งนะฮะแกก็เป็นเจ้าหนี้การบินไทยเขาด้วยนะ ก็การบินไทยติดเงินแกอยู่หลายสิบล้านเหมือนกัน นะก็คือจะไม่จ่ายอะไรเลยนะ จากนี้ไปอีก3ปี การบินไทยไม่จ่ายเลยนะ แล้วไปจ่ายหลังจากนั้นอีก3ปีแล้วใช้เวลาทั้งหมดเกือบ10ปีนะกว่าจะจ่ายหนี้คืนทั้งหมด นะอันนี้เล่าให้ฟังนะครับก็ ประมาณนี้นะฮะใครลองฟังแล้วก็ไปปรับใช้กับตัวเองดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ ว่า รายใหญ่ๆเขาปรับกันยังไงแต่ว่าเนี่ยการบินไทยถือว่าปรับได้ถูกใจเจ้าหนี้มากนะครับเพราะมีการ haircut เลยนะครับดูแล้วเจ้าหนี้ก็หวานหมูเลยแล้วก็ นี่จริงๆแล้วหนี้เดิมๆเนี่ยก็คือกระทรวงการคลังเป็นผู้ค้ำประกันให้ซะส่วนใหญ่นะครับ โอเคก็รอลุ้นกันดูแล้วกันนะครับ12พฤษภา ปีนี้นะฮะว่าการบินไทยจะ ไปได้ต่อหรือจะล้มละลายนะครับ ก็เอาใจช่วยพนักงานการบินไทยละกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ